เบิ่ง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 ใส่ใส่ใส่
เฮ้ยมันมันสิเข้าแล้วมันสิเข้าแล้ว
คุณไหมคุณไหม
เอาขุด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  อ่ะสบายดีทุกคนเนาะ
แบบพี่มาพี่มาพี่ บ่ตัวนี้
วันนี้
มันบ่แม่นมันมดออกมากินนี่แล้ว
ข้าพเจ้าสิมา พาทุกคนมาเอา จักจั่นเนาะ
ยัดอู้สองตัวน่ะ
จักจั่นอยู่ฮู
ญาติเอาจะหมดมันน่ะ
เพราะว่าช่วงนี้มันช่วงกำลังสิออก
ยะหมดเลย
ฮูเนาะ
โอ้
บ่แม่นอยู่
โยนนำมดไปเลยบ่ นี่นี่โอ้ตัวนี้แตกเลยล่ะ
นี่มาเบิ่งเนาะมาเบิ่งมาเบิ่ง
มันกัดล่ะตัวนี้เนี่ย
อืม
โอ้แสดงมันออกแต่หัวแรงเนาะ
โอ้หมดกินเนาะ
คุณเอาได้
ให้เชียวเบิ่งเนาะ
นี่สองตัว
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง นี่เนาะนี่นี่
ตัวมดห้ามนะ
จักจั่นยังเป็นตัวอ่อนอยู่
โอ้นี่โอ้ดีเด้
มันเริ่มแข็งแรงแล้วเนี่ย
ตัวนี้เด้
โอ้
โอ้รักอนมดนี่
<laughs> บ่มันออกมาแล้วอันมดกินมันนะ
โอ้ นี่ละเด้นี่เยียบได้ละตัวนี้นะ
บ่แม่นเหยียบเอาโอ้โธ่
สองสี่
เอามาเบิ่งมาเบิ่งตอนนี้มาเบิ่งตัวนี้ต่อเนาะ
โอ้มันลงไปแล้ว
ว่าสิมีหรือบ่มี
โอ้บ่ทันมึง
อุ้ยเอาอีกเอาอีกเอาอีก
โอ้มันจะออกแล้ว
นี่ลุ้นนำกันโอ้นี
นี่ มัน่ลงไปแล้วยังขึ้นมาอยู่
วู้ ฮู้ พอดีงาม
โอ้มันมีตัวมดไล่มันสู่มันยังออกมา
บ่อยู่มัน
มันต้องร่วมกันหมดเลยแม่นมา
นี่นี่นี่เห็นบ่
ตัวมดก็กินมันน่ะบ่
บ่ ตัวมดมันแบบมันเฮ็ดให้มัน
บ่บ่
ตัวอ่อนเนาะกำลังงามๆมันๆเอาไปคั่วกินนี่
รำคาญนะมันออกมานะ ตัวกระตุ้นมันนะเนาะ
เอาดิ
ป้าโธ่ใส่เห็น
แม่นบ่ดิตายวันนี้
ใบขี้หูด
โอ้ยังบ่ตายโอ้สองตัวมันนี่เสี่ยวนี่
นี่
คือว่าอยู่
เอามาจังเด้อ
เอามันบ่ตาย
มันกำลังออก
มันกำลังเสียนออกมาเนาะ
มันสิไปตายเลย
อ่ะ
อืม กูเห็นอันนี้กูคิดว่าอันกระบงหามเอ้ย
นี่ นี่เนาะ
ตกใจเบิด
อันนี้มันสวย
มันกำลังออกนะตัวนี้บ่เอาอะไรเสี่ยว
เผ็ด
ไปไสโอ้ตัวเหยียบขี้แปะ
แล้วก็ไอ้บาวรอ
ตัวนี้ตัวนี้นะ
โอ้ตัวนี้เข้ามา
เฮ้ยมึงดูเผ็ด
ตัวยังเนี่ย
ตัวอย่างนี้เนาะ <laughs> มันก็บ่ยอมหนีเนาะ
ไอ้ฮู้ก็คอมเมนต์บอกให้เนาะ
ใครฮู้ว่าตัวอย่างละคอมเมนต์บอกเลยเนาะเมื่อกี้นี่
อุ้ย
ไปต่อ
ลองตามเสียงตามหน้า
ไปเบิ่งเนาะลุ้นนำกันเนาะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องเฮาเนี่ยเนาะ
ยัดน้ำตัวมดออกตัวไข่สุด
หากินแบบนี้แหละหากินแบบบ้านๆ
ช่วงนึงมันคือว่าเห็นหูหลายๆแถวนี้เนาะ
คือว่าน้ำท่วมหู
น้ำท่วม
เฮ้ยมาเบิ่ง อุ้ยได้แล้ว
ออกจากเลย
ไปไปไป ใส่เลยใส่
คุณแม่คุณแม่โหตัวนี้เบิ่งนี่น่ะคุณรถ
ขุดอีกรถขุดอีกรถ
หูเนาะ
โอ
อืม้
แม่มึง
มึงบ่ได้ไล่คือแง่หรอก
นี่ ทีมงาน
บ่ได้ไล่คือแง่
ช่วยกดไลค์กดติดตามเพิ่นนี่เนาะ
ผมมันบ่แล้ว
เพราะเพิ่นก็อยู่ในช่องนี่แหละ
บ่ม่วนนี่บ่ได้ไล่เนาะ
อืมขุดแง่พุ่นแล้วได้ไล่เนาะมื้อหน้าสิไปขุดแง่ก่อนมื้อหน้าน่ะ
มือบ่ไปใส่มาเนาะ
โอ้มีหางไม้
ฮะมือบ่ไปใส่มา อ๋อมันเกมจะออก
จัดไปอีกโตเนาะ
สามแม่สามแม่สามจะลงขึ้นมาแม่ มันลง
นี่มาแล้วโอ้โทษ
โอ้งามตัวนี้
โอ้มันยังบ่มีปีกเริ่มมีปีก
มันแตกออกก่อนอย่าค่อยมีปีก
นี่
ขุดแม่หุ่นนี่นะ
จักจั่น
โอ้บ่เห็นตัว
บ่เห็นก็ขุดแล้วนะ
แมงจักจั่น มาเบิ่งหูนี้ต่อเนาะ
จะเลี่ยนกันมันบักหลาย
มาเบิ่งมาเบิ่งตัวนี้ตัวนี้ นี่วิธีการเอาไวๆเนาะเพราะว่ามันกำลังสิขึ้นมาแล้วเราต้องจะเอาเสียมสับลัดมันนี่คันว่าสับซ่าแล้วมันสิมุดลงไปลุ่มพุ่นน่ะเอาเอาไหม <laughs> เบิ่งเนาะเบิ่งให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะนี่เนาะลักษณะมันสิเป็นตัวจั่งซี้นี่เห็นบ่พอดีแซ่บส่ำนี้น่ะไปอ่าพี่น้องตอนนี้เราก็เอาแล้วแล้วเนาะเราสิได้กลับละสำหรับมื้อนี้อ่าเราขอจบคลิปส่ำนี้เนาะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปบ๊ายบาย